พี่เบส
เจเบสเหรอ แล้วไง เป็นไงใช้งานดีไหม
ไปดีพี่
เฮ้ยดีว่ะ เท่าไหร่วะ
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเองเหรอเออทำไมที่บ้านผมมันไม่ได้เรื่องวะ
ฮะ มีร้อยอะไร
แต่ของผมอันนี้มันหักง่ายว่ะ เนี่ยนะ
รถที่ทนอยู่นะพี่
เอ้ยอันนี้มันแบบคู่อ่ะเอออันนี้แบบคู่สะดวกดี
ถ้าอันเดียวอะหักง่าย
แต่อันแบบเดียวอ่ะมันชอบเอียงไปเอียงมาแล้วน้ำก็หกแม่งคิดได้ไงวะปัญญาอ่อนจริงเออแต่อันนี้โอเคป่ะ ไหนลองปั่น
อันเดียว อัน
ปั่นให้ดูหน่อย ปั่นให้ดูหน่อยจาน
เดียว ฮะ
ปั่นให้ดูหน่อยซักซักซักแล้วก็ปั่นให้ สเต็ปการใช้งานต้องได้อย่างนี้ โอเคปั่นเลย พอแล้วปั่นเลย จะดูความแรงความเร็ว เออแสดง100 กว่าบาทเองเหรอ
100 กว่าบาท
ไอเบสคนสั่งใช่ปะ
ได้ดีนะ
ทำไมของผมมันไม่ได้เรื่องวะ
เร็วด้วย
อ้าวไปไหนแล้วเบสสวัสดีตอนเช้าครับ คนสั่งซื้อไปไหนเนาะ
ซื้ออะไรอะคะ